เราก็เริ่มเริ่มแบบเหมือนไปโฟกัสที่ผู้หญิงคนนั้นก็คือเหมือนเริ่มไปสืบไปสอบไปหาว่าเขาคือใครอะไรยังไง
อืม
สุดท้ายเราก็ไปเจอค่ะว่าเขาอ่ะก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ
คือก็ต้องเท้าความก่อนนะคะว่าที่ก็เจอกับแฟนคนหนึ่งก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะย้อนไปเมื่อประมาณอ่าสี่ปีที่แล้วสามสี่ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราอ่ะได้แยกกันอยู่ไปก่อนหน้านี้ประมาณ
อืม
เกือบปีค่ะแต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยที่เราแยกกันอยู่ไปอ่ะมันไม่ได้เกิดจากการนอกใจนะคะ
อืม
มันเกิดจากอาจจะเป็นปัญหาเรื่องแบบเราเข้ากับที่บ้านเขาไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม
ยอมให้เขาอยู่ที่บ้านเขาต่อแล้วเราออกมาข้างนอกคนเดียวอะค่ะจนกระทั่งเอ่อเขาก็ได้ไปทำงานที่โรงงานใกล้บ้านแล้วกันค่ะที่ต้องบอกก่อนว่าระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเขาก็มีเรื่องทำร้ายร่างกายมาตลอด
โอ้โฮ
แต่ว่าเรื่องอื่นอะเขาเขาดีนะคะ
กิ
ยอมรับว่าเขาก็เป็น
อา
คนดีคนนึงถ้าแบบว่าตัดเรื่องทำร้ายร่างกายก่อน
เขาทำร้ายร่างกายเพราะอะไรคะคุณกี้
เออ นั่นสิ
เขาเหมือนกับเป็นลูกคนเดียวอะค่ะเขาโดนเลี้ยงมาในครอบครัวที่แบบว่าไม่ได้มีความดิ้นรนอะไรมากมายอยากได้อะไรฉันต้องได้แล้วเขาก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะมันไม่ได้มีเหตุผลว่าเรานอกใจนะเราไปคุยกับคนอื่นนะหรือมีเรื่องบุคคลที่สามในเชิงชู้สาวเข้ามาจะไม่จะไม่จะไม่ใช่อย่างนั้นเลยทุกครั้งจะเป็นเพราะว่าเราพูดไม่ถูกหูเขาทำไม่ถูกใจเขาหรือบางทีเขาเถียงสู้เราไม่ได้มันจะจบด้วยการที่แบบ
อืม ทำร้ายร่างกายแล้วทำร้ายร่างกายเนี่ย
เขาลงไม้ลงมือ
ลูกเห็นไหมคะ?
ณตอนนั้นอะคือลูกลูกก็เคยเห็นแต่ว่าเขายังเล็กมากอะค่ะยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรทุกครั้งเขาก็จะอ้างด้วยเหตุผลแบบว่าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นทุกครั้ง
อืม
ครั้งที่รุนแรงที่สุดเป็นยังไงคะ
ครั้งที่รุนแรงที่สุดก็น่าจะเป็นเหมือนบีบคอเราแล้วก็จับหัวเราโขกโขกกำแพง
อืม
โอ้
น่ะ หนูตาย
ก็
หนูตายได้เลยนะกี้ เอาจริง
เออ
ๆ ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดความโมโหของเขาแล้วเขาแบบขยับแบบบีบคอแรงขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง อย่างเงี้ย
เออ
แล้วแม่เขารู้ไหมว่าลูกชายเขาทำกับเราแบบนี้
รู้ค่ะเขาก็อันนี้คือคำพูดจากปากของแม่ไปนะอันนี้คือที่ไม่ได้โกรธอะไรเขานะแต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะยังเด็กเพราะว่าเรื่องมันก็มีมาตลอดตั้งแต่คบกันค่ะเรื่องทำร้ายร่างกายแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราแบบฝังใจมากก็คือเขาพูดว่าก็อย่าทำแบบให้เขาแบบว่าโมโหสิเขาบอกอะไรก็ทำสิจะได้ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย
กี้ควรโกรธค่ะ
ค่ะ
แล้วกี้ควรจะลุกขึ้นป้องกันตัวเองด้วย หนูทำไมไม่รักตัวเองเลยอะลูก
ก็ทำร้ายร่างกายมันก็มีมาตลอดก็โดนตลอดเลยค่ะก็สุดท้ายก็ยังให้อภัยเขาแค่แบบตั้งใจกับตัวเองว่าโอเคเขาเป็นพ่อของลูกแล้วนะฉันก็คาดหวังในชีวิตคู่ไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดแต่บอกกับตัวเองว่าต่อให้เขาจะทำอะไรเราแค่ไหนอะเราให้อภัยเขาได้ผู้ชายคนเนี้ยให้อภัยได้ทั้งชีวิตเลยขอแค่เขาไม่นอกใจ ค่ะทีนี้ก็เหมือนมันก็มีเหตุการณ์ที่เราแยกกันอยู่ไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมเขาก็แบบเหมือนมาขอโอกาสกี้กี้ก็ด้วยความเห็นแก่ลูกเพราะตอนนั้นคือลูกยังเล็กก็เลยโอเคกลับมาอยู่ด้วยกันอีกทุกอย่างมันเหมือนจะดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ได้มาทำงานที่โรงงานที่หนึ่งใกล้บ้านนะคะที่เหมือนที่เล่าไปเบื้องต้น
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้ก็ก็ชีวิตมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆอะค่ะจนเข้าสู่ปีที่เก้า
อืม
ค่ะเข้าสู่ปีที่เก้าค่ะช่วงประมาณเดือนมีนาที่เริ่มรู้สึกได้อะค่ะว่าชีวิตคู่ของตัวเองอะไม่ปกติมันมีสัญญาณหลายอย่างที่เราทำให้เรารู้สึกว่ามันมันมันเซนส์ผู้หญิงอะค่ะพี่
อืม
เหมือนเราตึงหงิกใจอะเหมือนเหมือนเซนส์เราบอกว่ามันมันไม่มันไม่ปกติอะค่ะรู้สึกว่าไม่ปกติคือช่วงเดือนมีนามันมีผู้หญิงทักแบบ ติ๊กต็อก เขามาจะบอกว่าถึงเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ในสายตาเขาไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลยแล้วช่วงนั้นก็คือมีผู้หญิงทักมาซึ่งที่จะจับโทรศัพท์เขาได้ตลอดเวลาเลยไม่ว่าเขาจะวางไว้ที่ไหนทำอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถขอดูโทรศัพท์เขาได้ตลอดเวลา
อืม ค่ะ อืม
แล้วทีนี้เหมือนเป็นจังหวะเหมือนเขาอยากจะให้เห็นมั้งคะ
อืม
เหมือนแบบก็จับพอดีแล้วก็มีผู้หญิงทักมาว่าคิดถึงนะ
อืม จ้ะ
คิดถึงนะเป็นอีโมจิแบบหัวใจเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็แบบเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วตั้งแต่แบบช่วงนั้นคือเรารู้เริ่มรู้สึกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตคู่เรา
ค่ะ
ทีนี้เราก็ถามเขาค่ะเราก็ได้มีการถามเขาว่าผู้หญิงคนนี้ที่ทักเธอมาคือใครเขาก็บอกว่าอ๋อเป็นเพื่อนร่วมงานแต่ไม่รู้จักนะไม่รู้จักแต่เธอเห็นเฉยๆก็ไม่รู้ว่าทักมาทำไมตอนนั้นคือเราเชื่อใจเขามากๆเลย
อืม อืม
ที่จะอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อใจมาตลอดเพราะเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เขาก็น่าจะเป็นคนที่แบบรักเรารักลูกอะค่ะที่แบบจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยว่าเขาอะเหมือนแอบคุยกัน
อืม
แอบคุยกันคือเห็นเห็นแอบตาเลยเป็นทางแชทอะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นคำพูดเหมือนแบบคือแบบผู้หญิงก็เหมือนมีส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูผู้หญิงไปเที่ยวแล้วก็แต่เราก็จะประมาณว่าอย่าเยอะนะไปเที่ยวคือไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือเขาหยอดกันคือแบบมันเหมือนคนที่มีความสัมพันธ์กันในระดับหนึ่งอะค่ะเราก็เริ่มเริ่มแบบเหมือนไปโฟกัสที่ผู้หญิงคนนั้นก็คือมันเริ่มไปสืบไปสอบไปหาว่าเขาคือใครอะไรยังไง
อืม อือฮึ ค่ะ
อืม
สุดท้ายเราก็ไปเจอค่ะว่าเขาอะก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
หนูคิดดูนะ สามีหนูคิดยังไงอะ เป็นสามีหนูอยู่ดีๆ อยากเป็นชู้กับเมียชาวบ้านอะ หนูต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วสามีหนูเป็นอะไร ทำไมถึงยอมไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน คือเมื่อกี้ต้องนิดนึงค่ะ พี่รู้สึกว่ากี้มีวิธีคิดที่แปลกดี เช่น ตบตีฉันไม่เป็นไร อย่านอกใจก็พออืม
คนรักกันไม่ทำร้ายกันค่ะกี้ ไม่ว่าด้วยอะไรก็ตาม หรืออย่างน้อยที่สุดนั้น ถ้าพลาดพลั้งทำไป ขอโทษขออภัย แล้วต้องไม่ทำอีก
แล้วยังไงคะ พอหนูจับได้ เขามีท่าทียังไงคะ หรือว่าก็ยังเดินหน้าต่อ
คือที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุดก็คือวันที่เราจับได้อะค่ะ
ค่ะ
เขาเลือกที่จะทำร้ายร่างกายเราเพียงเพราะว่าโกรธเราที่เราอะพยายามติดต่อไปหาทางสามีของผู้หญิงคนนั้น
อีกแล้ว อืม
อืม
ค่ะ
คือมันทำให้เราเจ็บปวดมากคือฉันฉันไม่ได้ผิดอะไรเลยอะแต่ทำไมฉันต้องเป็นคนที่แบบโดนกระทำอย่างเงี้ยกี้ยอมรับว่าที่ผ่านมากี้ไม่เคยรักตัวเองเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่เคยรักตัวเองเลยจริงๆรักตัวเองไม่เป็นเลยจริงๆคือแบบเหมือนเทิดทูนบูชาแบบถวาย
อืม
อืม
ชีวิตให้กับผู้ชายคนเนี้ย
นั่นแหละคือปัญหาของหนูอืม
อืม
ก็คอยบอกเตือนสติเขานะคะว่าที่ฉันทำลงไปทุกอย่างเพราะฉันอยากจะฉุดเธอขึ้นจากเหวนะแบบตอนนั้นคือเป็นอะไรที่แบบโง่มากๆยอมรับเลยว่าตัวเองแบบ
อืม
ไม่มีสติ
อืม
ค่ะ
หนูคิดแค่ว่าหนูทำไงก็ได้ที่แบบจะแบบให้เขาจบตรงนั้นแล้วกลับมาเดินหน้าเขาเมื่อครอบครัวต่อตุลาค่ะ
ค่ะ
ตุลาปีที่แล้วหนูก็พอจับได้กันยาปุ๊บตุลาหนูก็มันเป็นช่วงที่ลูกกับหนูจะไม่ได้อยู่กันนะคะลูกจะอยู่ที่ต่างจังหวัดกับแม่แฟนแล้วเวลาปิดเทอมเนี่ยลูกก็จะมีมาเที่ยวหาเงี้ยที่กรุงเทพค่ะหนูก็พาลูกกลับบ้านค่ะเหมือนประชดเขาเงี้ยค่ะพี่แล้วก็หอบลูกขนของแบบกลับบ้านหนูแล้วก็เขาก็ตามมาง้อเขาก็เอาเอาแม่เขาเอาแบบเหมือนแบบพี่ชายเขาอะค่ะมาคุยกับที่บ้านเราก็เหมือนเราก็เคยได้ลองปรับจูนกันนะคะแต่ว่าหนูก็ตัดสินใจเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าโอเคหนูเจออะไรมาบ้างที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
ก็พยายามแบบเหมือนเล่าให้เขาแล้วเขาให้แบบให้เขาเป็นสื่อกลางแบบเหมือนช่วยให้เราเป็นกาวใจกันมากขึ้นเขาก็มีการขอโทษขอโพยกับพ่อแม่หนูแล้วก็มีการตกลงกันว่าโอเคเขาจะปรับนะเราก็จะปรับในแบบบางจุดที่มันอาจจะทำให้แบบว่าเรายังบกพร่องในชีวิตคู่กันอยู่ค่ะก็เขาก็สัญญากับพ่อแล้วนะว่าเขาจะไม่ทำร้ายเราอีก
อือฮึ
อืม
แต่พอเราใจอ่อนเราก็กลับมาอยู่กับเขาอีกค่ะ
แล้วเป็นไงคะ?
เขาก็ยังทำอีก
แล้วมาถึงตอนนี้กี้เดินออกมาได้หรือยังคะ?
ออกมาได้แล้วค่ะก็
อืม
เราก็พยายามยื้อกันพอสมควรนะคะที่หนูก็พยายามปรับทุกอย่างที่คิดว่ามันดีกับชีวิตคู่หนูปรับทุกอย่างจริงๆ
อืม
ค่ะ
ปรับจนแบบหนูก็เหนื่อยมากๆอะค่ะจนเรามารู้ที่หลังว่าเขาก็ยังคุยกันอยู่ตลอด
อืม
แล้วก็ช่วงประมาณก่อนหน้าค่ะเขาก็จะแบบไม่พอใจหนูก็ปลดบล็อกหนูพอเขาอยากคุยเขาก็เหมือนกับเอ่อเลิกปลดแล้วก็ทักมาอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้มาตลอดยื้อกันมาตลอดแหละค่ะพี่จนประมาณมีนาหกเจ็ดอะค่ะเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูเจอเขาช่วงประมาณกลางเดือนหนูเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูเจอเขาแล้วก็หนูก็พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะพี่เริ่มกลับมารักตัวเองเยอะขึ้นคนรอบข้างหนูยังโชคดีที่หนูยังมีพ่อมีแม่
ค่ะ
อืม
ยังมีบ้านให้กลับยังมีเพื่อนยังมีคนรอบข้างดีๆที่เขาคอยแบบว่าดึงหนูออกมาจากแบบจุดที่มันดิ่งที่สุดอะ
อืม
ค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็ไม่ได้เจอเขาเลยแล้วหนูก็บล็อกเขาทุกช่องทางค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
ร้อยแปดคำถามหัวใจ